ArcShop เว็บเติมเกมสุดพรีเมียมในราคาสุดคุ้มสบายกระเป๋า ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire หรือ Roblox ก็สามารถเติมได้แบบคุ้มๆที่เว็บนี้เลย
โอ้ย วันนี้สินะ ที่เราจะได้มาเปิดร้านเกมเป็นวันแรก คิดถึงแมวตัวนี้จังแต่เมื่อวานแม่งเพิ่งผัดเผ็ดไป โอ้ยท้องร้องแล้วหาอะไรกินดีกว่าแชมพูกินได้ไหมเนี่ย หิวอ่ะ พี่ครับผมขอซื้ออ่ามีอะไรกินบ้างวะเนี่ยเอา เอาอะไรถูกๆดีวะเอาขนมปังก้อนหนึ่งแล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ นี่ไงซีซิตคาเฟ่ นี่แหละ ทำเลทองเลยโอ้โหโหโห ทำไมมันรกขนาดนี้วะเนี่ยขยะอะไรเต็มไปหมดเลยวะ โอ้ มาทำความสะอาดกันเลยดีกว่า โหเจ้าของเก่านี่มัน ไม่คิดจะช่วยเก็บอะไรหน่อยเหรอวะ โอ้โห โคตรเยอะเลย แต่โซนนี้เราเข้าไปไม่ได้เหรอโอเค ก็ปล่อยให้มันอยู่ตรงนั้นแหละขยะ เรียบร้อย เราก็สามารถเปิดละ มาขัดหูขัดตาจังวะเฮ้ยข้างหลังเนี่ย โอ้กูอยากเข้าไปทำความสะอาดให้นะแต่ มันเข้าไม่ได้เนี่ย โอเคอย่างแรกเลยที่เราต้องซื้อก็คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ดิสวิดีโออะไรอะไรอะไรสิบแปดบวกอะไรเฮ้ยปิดปิดไปปิดไป ชี้เชี่ยตอนนี้เรามีงบอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เราต้องหาซื้อคอมประมาณกลางๆอันไหนดีว่า เอานี้ละกัน อาร์ บี สี่ร้อย ซื้อมาเอามาอีกสักเครื่องหนึ่งแล้วกัน ซี แซด พี ศูนย์เก้า นี่มันชื่อคอมพิวเตอร์หรือวะเนี่ยมีพัดลมด้วยเว้ย โอ้โห น่าจะมีแอร์นะหาแอร์แป๊บหนึ่งเผื่อลูกค้าร้อนร้านเรามันต้องหรูติดพัดลมไม่ได้ โอ้อยู่ข้างบนสุดนี่ไง air conditioner เอ้ย อะไรขึ้นอีกแล้ววะเนี่ยเฮ้ยนี่ไงแอร์เจ็ดร้อยยี่สิบเมื่อกี้กูเห็นพัดลมพันกว่าโอ้โห แอร์คุ้มกว่าเยอะซื้อมาตัวหนึ่งพอเรามีเก้าอี้เรามีคอมสองเครื่องเราก็ต้องมีเก้าอี้สองตัว ซื้อมาเลยเก้าอี้เอ่อ เอานั่งสบายอ่ะอันนี้ก็ได้สองเก้าเก้ากับเก้าสิบเก้าบาท <laughs> เก้าอี้มาลี นี่เลยต้องมีคีย์บอร์ดเอานี้แล้วกันเก้าสิบเก้าบาทซื้อคีย์บอร์ดเสร็จแล้วก็ไปเมาส์ เมาส์เออเอารุ่นถูกๆพอจึ๊บจึ๊บ ต้องมีหน้าจอด้วยนี่นะอ๋อเอาอะไรดีวะเอาอะไรดีวะโอ้โหหน้าจอโคตรโบราณจอเป็นสิ่งสำคัญในการเล่นเกม
Yeah, boy.
ขโมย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  มึงมึงมาอะไร ยองยองหน้าร้านกูเปล่าโอ้ของเพิ่งมาส่งซะด้วยเดี๋ยวเฮอมึงเดี๋ยวเฮอมึง เกือบไปแล้วไหมล่ะของเข้าร้านก่อนดีกว่า นี่แอร์เหรอวะ แอร์มันหยิบมาติด ไม่ต้องเดินท่อไม่ต้องเดินอะไรเลยเหรอ หยิบมาติดอย่างนี้เลยเว้ยเฮ้ยเออเจ๋งดีเว้ย เออติดเลยอ๋อ เออดีเว้ยเฮ้ยมาสั่งของต่อพันสองร้อยเก้าสิบ กับพันห้าร้อยเก้าสิบมาสองตัว ต้องมีโต๊ะเออเอานี่มา สองตัวนี้ เรียบร้อยมีโปสเตอร์ด้วยเหรอก็ดีนะ มันจะได้ตกแต่งร้านเอานี่แล้วกันน่าจะคมหมดแล้วนะหูฟัง โอ้โหแพงจังวะเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันตอนนี้งบเหลือ เก้าพัน ละพอก่อนพอก่อนพอก่อนรอของมาส่ง โอ้โห ของมันลอยมาจากฟ้าหรือยังไงวะเนี่ยเฮ้ย โยนเข้าไปในร้าน อ๋ออ๋ออ๋อ เอาเข้าไปไว้ข้างในก่อนเลยดีกว่า มา โอเค วางโต๊ะไว้ตรงนี้จึ๊บเรียบร้อย เอาคอมมาวาง จึ๊บเอาจอมา จึ๊บเยสเริ่มมาว่ะเริ่มมาว่ะ นี่เมาส์ไร้สายคุณภาพดีลาเซอร์นะเนี่ยลาเซอร์ลาเซอร์มันสีเขียวไม่ใช่เหรอวะกูนึกว่าฮอนด้าเอาวาง นี่เลยเก้าอี้ gaming gear ของแท้ เออวางเฉียงๆนี้แหละเท่ มันต้องต่อสายอะไรด้วยเป็นแบบบลูทูธ นี่คีย์คีย์บอร์ดโคตรน่ารักเลย นี่คีย์บอร์ด Razer gaming เฮ้ยแล้วมีแค่ A B C D เอ้าแล้วปุ่มอื่นพิมพ์ไงอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยเท่านี้แหละแล้วก็สามารถเปิดร้านได้ละมาเปิดร้านเปิดร้าน
Really, nigga?
มาใครสนใจก็เข้ามาได้
Nope.
Bye, have a great time.
อะไรของมึงวะคุณตำรวจครับมาเออไอไอหมอนั่นนะครับมันมาดำๆมามองหน้าร้านผมอะ จะกะให้หน่อยได้ไหม คุยร้านเปิดแล้วร้านเปิดแล้วซีซิคาเฟ่ซีซิคาเฟ่สนใจมาได้สนใจมาได้คอมแรงแอร์เย็นคอมแรงแอร์เย็นป้าสนใจเล่นเกมไหมครับเฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้เข้าไปเล่นเลยเข้าไปเล่นเลยนั่นแหละเฮ้ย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 มึงอย่านะมึงอย่านะ เอาเว้ยผมกดผิดเลยผมกดผิด เฮ้ย เอาโอ้เผลอไปกดปิดร้านเมื่อกี้โถเอ้ย มา มาดำๆมามองอะไรมึง มึงมึงมึงร้านเปิดแล้วร้านเปิดแล้วแอร์เย็นแอร์เย็นคอมแรงคอมแรงเรายังไม่ได้ซื้อเกมลงเครื่องเลยนี่หว่า ต้องซื้อเกมมันก่อนนี่เลยเกม จี ที ยู หก เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอาซื้อมา Minecrafter สอง อืม Bug Royale โอเค ซื้อมา เอาอีกสักเกม Half-Life สาม อืม ซื้อมาสี่เกม โอเค เท่านี้พอ กูซื้อมาสี่เกม กูว่าไม่เล่นแต่ จี ที เอ อ่ะ พี่ครับ สนใจเล่นเกมไหม สนใจเล่นเกมไหมครับ เฮ้ย อะไรนักหนาวะ มาคนเนี้ย เล่นยาแน่ มันไม่เล่นเกมหรอก ขอบตาดำอย่างงี้ เล่นเกมไหมพี่ เล่นเกมไหม หากระพริบตาบ้างนะพี่นะ หืม พี่ครับ พี่สน สนใจเล่นเกมไหมครับ พี่ พี่ครับ พี่สนใจเล่นเกมปะ พี่ เฮ้ย
อะ
พลเอกประยุทธ์เอ้ย สนใจเล่นเกมไหมสนใจเล่นเกมไหมครับ ลุง ลุงครับ สนใจเล่นเกมไหมครับ
ลุงเล่นแต่การเมืองน่ะ
เฮ้ย คนนี้มาว่ะ เหมือนจะเข้าร้านกู แน่ๆ คนนี้มั่นใจ
No!
เฮ้ย เจ๊งแล้วแหละ เจ๊งแล้วแหละกูว่า เนี่ย เสียค่าแอร์ฟรีแล้วกูว่า เออ โอ้ย เช้าเลยเหรอเนี่ย กี่โมงละแปดโมงสี่สิบป่ะ ไปเปิดร้านกันดีกว่า น้ำท่ามาต้องอาบ หาเงินดีกว่า โอ้โห กูยังไม่ทันเอาอะไรมาเด็กเลยนะเนี่ย พิซซ่ามันมาไงวะ เฮียสงสัยเจ้าที่คงสั่งพิซซ่ามากินอะดึกๆอะ เอาทำความสะอาด ร้านเปิดแล้วนะครับ ร้านเปิดแล้วนะครับ สนใจมาเล่นเกมได้นะครับ Gaming chair ว้าวพันห้า ซื้อ มา เย้แค่พันห้าเองเหรอวะ gaming chair ตัวนี้ มา ซื้อมาเก็บไว้ตรงนี้ก่อน หุย เยสลูกค้ามาเล่นแล้วว่ะเยสนี่เกมอะไรครับเนี่ยภาพ โฟร์ เค ภาพคมกริบเลยอะ เฮ้ยคนนี้เขาจะมาเล่นเกมอะไร โหกูจำได้เลยว่ากูไม่เคยซื้อเกมนี้ อาจจะเป็น จี ที ยู หก ก็ได้ เฮ้ยมึงทำอะไรอะมึงทำอะไรอะ มึงมาทำอะไรอะ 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 ทำอะไร มาทำอะไรครับลุงละมือมาปะเนี่ยลืมตาหน่อยลุงลืมตาหน่อย มาทำอะไร อย่ามาขโมยของนะ เอาลูกค้าคนนั้นเขาหายไปไหนแล้ววะ เอา ลูกค้าคนนั้นเขาหายไปไหนแล้ววะ ตังก็ยังไม่จ่าย หายไปไหนวะ เอาพี่ จ่ายตังยัง
Nope.
หายไปเลยเว้ยเฮ้ย ลุงผมถามจริงลุงมาทำอะไรลุงมาตากแอร์ใช่ไหม เอาพี่มานั่งตัวนี้อ่ะโอ้โห
What the fuck?
ลุง ลุงเขาเขาเขาเปิดหนังโป๊อะลุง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 ช่วยผมก่อนดิเฮ้ย โอ้ เออ เออ กูซื้อเกมมาให้มึงตั้งเยอะมึงไม่เล่น มึงมาดูหนังโป๊ในร้านกูนี่นะ โอ้ gaming chair ว่าอย่าอย่าอย่านั่งดีกว่าเก้าอี้คิดยังสบายกว่า มึงดูมันนั่ง ทำไมเก้าอี้มันเตี้ยขนาดนี้วะ สั่งคอมเพิ่มดีกว่าวะ เย้ลูกค้าเริ่มมาแล้ว จังหวะนี้แหละมีคนมารีวิวอะไรด้วยวะเนี่ย เย้ทำไมรีวิวเยอะอย่างเงี้ยกูเพิ่งรับลูกค้าสี่ห้าคนเองรีวิวให้มาเป็นสิบ อุ้ยอะไรขึ้นวะเนี่ย ต้อง gaming gear อย่างดีพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเฮ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยคอมเป็นไรอ่ะเฮ้ยคอมโดนแฮ็ก เฮ้ย เป็นไรวะ เฮ้ยขโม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 ย ขโมยมาขโมยหน้าจอกูไป เฮ้ยนี่ฟาดแม่งมึงทำอะไร โอ้แม่งตายเลยเว้ยเฮ้ย กูไม่ผิดเด้อกูไม่ผิดเด้อ กูไม่ผิดกูไม่ผิด กูไม่ผิดกูไม่ผิดมันขโมยของกูเจ๊มึงเห็นใช่ไหม หู ผมเห็นเลยว่าเจ๊ มึงมาตากแอร์อีกแล้วเหรอลุง โถ่เอ้ยกูเริ่มรำคาญลุงละลุง มึงจะไปไหน มึงจะไปไหนมึง ลองมาเข้ามาอีกทีนึงกันเถอะ มึงเจอกู อุ้ยสวัสดีครับ วันนี้มาเล่นเกมอะไรล่ะครับนั่งเลยครับผมอุ้ยเล่นเกมเก่งจังเลยครับ นั่นแหละครับกดอย่างนั้นแหละครับสนุกไหมครับพี่เล่นเกมเก่งมากเลยนะครับ อืมอืม พี่เอาเป็นว่าพี่ไม่เห็นไม่ไม่รู้อะไรนะโอเคไหม ชิบหายแล้วประยุทธ์มาเล่นร้านกูเออ สวัสดีครับ ลุงอยากเล่นอะไรครับลุงโอ้โห เล่นเครื่องแรงซะด้วย คนรวยเนาะแต่แต่ว่าลุงรวยมาด้วยวิธีไหนล่ะครับโกเอ้ย ช็อกโกแลตเหรอ เอ้าเราก็มีช็อกโกแลตมาไม่ใช่เหรอ แล้วเราจะเอาไปเสิร์ฟยังไงอะ ขอช็อกโกแลตที่หนึ่งขอช็อกโกแลตด่วนเร็วด่วนเร็วขอช็อกโกแลต เอ้ยช็อกโกแลตช็อกโกแลตเร็วเชฟ เอ้าเสิร์ฟไม่ทันซะแล้วโถ่เอ้ย อ่าประยุทธ์ไม่จ่ายค่าเกม ได้อืมดูไว้ครับคนรวยนะครับทุกคนดูไว้นะครับ โคตรโกงนะครับหูสาวคนนี้เล่น พับจี ด้วยเว้ยเฮ้ยทำไม พับจี มันภาพมันเหลี่ยมๆเหมือนกันวะเนี่ย เออน่าจะสนุกเนาะโอ้ย ไม่ ไม่อย่าไปคุยกันก่อน กดผิดกดผิดกดผิด ไม่ ไปเปิดแม่งละ มึงนี่ก็เดินเข้าเดินออกจากร้านกูเนี่ยไอ้โลน ไอ้เชี่ยนี่ก็ดำๆมองๆอะไรก็ไม่รู้ โหไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรนะครับมึงไม่สวยนะเขาเออ ขอโทษ
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.